ไม่ได้ยิน
เฮ้ยไอ้จิตเนาะจิต น้องจำปาเนาะ บอกแล้วไม่อยากมาที่นี่ไง
เฮ้ย
ให้ใครมาที่นี่เนี่ย
ไม่มา
พวกมึงมาอีกเหรอ ฮะ
ที่ของพวกผมนะ ไม่ต้องมีการลงไม้ลงมือกันจะดีกว่า
ใช่ ใช่กิจพูดถูก
ไม่อยากให้ใครเจ็บตัวนะ
ใช่กิจ คิดถูกแล้วอย่างเงี้ย
จำปา
มึงยังไม่ติดว่าจำปาจับมือกูนะ
ไปไป
มึงจะไปไม่ไป
เฮ้ย พวกมึงรุนแรงกันไปเลยนะ
ก็ให้มึงออกไปไง
พวกมึงต้องรุนแรงแบบนี้เหรอวะฮะ ฮะ
เฮ้ย เชี่ย
ไป
มันมาทำร้ายกูก่อน
ไปเลย
แต่มันเนี่ยไปบอกน้องจำปาว่ากูเป็นคนทำร้ายมัน
ใช่เหรอ มึงเจ้าเล่ห์ใช่ไหม
มันเอาดีเข้าตัวอย่างเดียวเลยนะ
เอางี้ ดูให้ความชัวร์ก่อนว่ามันจะไปหรือเปล่า ถ้ามันไม่ไป กูค่อยไล่มันให้เต็มที่แล้วก็
สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ FC ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจกับช่อง
พี่แฝดพาไปเรื่อยและพี่แฝด V2 นะครับผม
ครับทุกคนก็วันนี้ผมกับพี่แฝดเนี่ยจะไปที่ห้างนะที่พี่แฝดใหญ่ได้สร้างไว้
ใช่กับเล็กกับพี่แฝดเล็ก
ก็วันนี้เราจะกลับไปที่นั่นเพื่อไปพักผ่อน
ใช่
ให้ มีจิตใจที่ดีขึ้นสักหน่อยนะทุกคน
ใช่เพราะว่า ผมกับชายกิจก็เจอเรื่องราวร้ายๆมาทั้งคู่นะผมเจอ โดนดวงฤดีหลอกอย่างนี้นะส่วนชายกิจก็ โดนน้องจำปาทิ้งเพราะว่า น้องจำปาไม่อยากให้
ไม่อยากจะ
ไม่รู้เขาอ้างหรือเปล่านะที่บอกไม่ให้เราเดือดร้อนไม่อยากให้เขาต้องมาคอยระแวงคอยระวังอะไรเงี้ยก็เข้าใจนะกิจก็ทำใจแล้วก็วันนี้เราสองคนจะไป
ที่
นั่งจะไปพักผ่อนแล้วก็เตรียมของไปนอน ในห้างกันนะกิจนะใช่ปะ
ใช่ โอเคก็ทุกคนครับก่อนจะรับชมคลิปนี้ผมขอฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกับพี่แฝดใหญ่ด้วยนะคนละ1ไลค์1แชร์
มาดูกันว่าวันนี้เราสองคนจะเจออุปสรรคอะไรบ้างนะเพราะว่าตอนเนี้ยเหมือนฝนจะมาหรือเปล่าไม่รู้นะฟ้าครึ้มมาแต่ไกลนะทุกคนนะ
ใช่ ดูดิทุกคน
ตอนนี้ก็9 โมงกว่าแล้วเกือบ10 โมงแล้วเราสองคนกำลังจะเดินทางต่อแล้วทุกคนนะก็ฝากทุกคนให้กำลังใจน้องชายผมทีนะผมชายกิจแล้วก็
ครับผม
support ผมสองคนนี้ครับผมด้วยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับผมให้เรามีกำลังใจมีรายได้ในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมพร้อมยังเกต
ไป พร้อมละ
ลุย
ไปทุกคนเดินทางกัน นะครับทุกคนก็ตอนนี้พี่แฝดใหญ่ก็นำหน้านะผมเองก็ต้องอยู่ข้างหลังคอยดูข้างหลังด้วยนะเผื่อมีอะไรที่มันไม่ปลอดภัยเนี่ยมา หาเราเราก็ต้อง รับหน้าที่คนละอย่างกันนะเพื่อความปลอดภัย
เก็ตมาดูนี่
ว่า
มีคนมาหาหน่อไม้
เฮ้ย
คนจะไหม เหมือนมันจะเมื่อ2 วันที่แล้วถ้า
มันไม่ได้มีแค่ที่เดียวนะ
ดูไม่ผิดอะ
นี่
หลายกองใช่น่าจะประมาณ2 วันที่แล้วหรือเปล่า
นะทุกคน
ถ้าดูจากสีของหน่อไม้ที่มันเริ่มดำแล้วก็เริ่มเก่าของมัน เมื่อประมาณ2 วันที่แล้วทุกคน
หน่อไม้หนามแน่ๆเลย
มันไผ่หนามเขาเอาไผ่หนามเนี่ยไปต้มนะ
ไผ่หนาม นี่ไงร่องรอยกันถูกฟันไปนั่นนะ
ตอนนี้ผมก็เดินดูข้างหน้าชายกิจจะเดินดูข้างหลังแล้วก็ช่วงเนี้ย หน่อไม้เริ่มขึ้นในคนอาจจะซุกซ่อนในป่าหรือเปล่าแล้วก็เห็ดโคนที่ก็ตามมาเนี่ยเห็ดโคน
แต่ ไอคนที่มาในป่าเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นคนดีตลอดนะเราก็ต้องคอยสังเกตด้วย
ตา ใช่ เราอย่าไว้ใจคนในป่าง่ายซึ่งผมเคยผ่านบทเรียนมามากมาย พี่ FC หลายคนก็มีด่ามีว่ามีตักเตือนไปแล้วว่า ก่อนที่ผมจะ ทำคลิป แบบกล้าเดินคนเดียวแบบนี้หรือว่ากล้าเดินเป็นกับเพื่อนกับน้องเนี้ยผมเจอมาแล้วแบบ
ทุกคน ตอนนี้ก็ เราเข้ามาในป่าไผ่
ผมโดน
แล้วนะ
ทั้งโจรผมโดนทั้ง
ก็พี่แฝดใหญ่ก็นำหน้าไปละ
บ้าผมโดนทั้งพวกคนป่า
ผมเองก็จะอยู่ข้างหลัง
แกล้ง มาสองครั้ง
ดูข้างหลังเพื่อความปลอดภัยนะครับ
จนผมเริ่มแข็งใจแข็งขึ้น ไงกิจ เหมือนน้ำมันขึ้นมากิจ
เสียงน้ำค่อนข้างที่จะดังมากๆเลย
เหมือนน้ำมันขึ้น มันแบบเพิ่มขึ้นสีเขียวอ่ะ
พอดูจากสภาพดินตอนนี้แล้วน่าจะมีฝนตกมา
ใช่
เมื่อไม่กี่วันนี้เอง
ก็อย่างที่บอกครับเราสองคนก็เจอเรื่องราวชีวิตหนักมาทั้งนั้น ไม่มีเหตุให้เกิดอะไรขึ้นนะแต่ว่า
ใช่ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันโชคชะตากำหนดมาแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้ทุกคนเราก็ไม่สามารถที่จะหลีกพ้นได้ แต่ คือเราสามารถ
ถ้าโชคชะตามัน
ทำให้ของเราดีได้นะ
พาให้เรามาเจอแบบนี้มันก็ยังดีนะจากเป็นดีกว่าจากตายนะ
นี่นะครับผมมีคติของตัวเองนะ จากเป็นดีกว่าจากตายทุกคนนะก็เป็นเรื่องจริงแหละ เรา เกิดมาเราต้องเจอคนมากมาย ถึงเราจะมี ความรักที่ สมบูรณ์แบบแค่ไหน
นี่ทุกคน
แค่ไม่กี่20 ปีจะจากไปแล้ว
หน่อไม้เดี๋ยวเราจะเอาไปกินกัน
ไม่มีใครใดใครหนึ่งที่ต้องจากไปก่อนที่จากไป
โอ้ หน่อเล็กนิดเดียวเองนะทุกคนเนี่ย
กันก็มี
ผมว่า
ที่
คงต้มกินน่าจะอร่อยนะ ไม่ขมด้วยนะหน่อไม้พวกนี้ทุกคน ผมเอาไป
เฮ้ย เราว่าจะกินจะฝนตกว่ะ
โอเค ก็ทุกคนครับก็ต้องบอกเลยว่าต้องขอรีบเดินสักหน่อยหนึ่งนะ
นี่เหรอ
อาจจะถ่ายเป็นบางช่วงบางช่วงนะ
คือผมเราฝ่าเรา
เพราะว่า เกิด
ฝ่า
ฝนตกลงมาเนี่ยมันจะเดินทางลำบากนะทุกคน
มากมาย
ก็ต้องบอกว่าหน่อไม้เนี่ย
ไปนะ
ว่าไงนะ
เดินดูหลังด้วย
โอเค ก็ต้องบอกเลยว่าหน่อไม้ช่วงนี้เนี่ยกำลังชุมเลยนะออกแบบเยอะจัดเลย ผมคิดว่าเห็ดโคลนนะที่ไหนได้เห็ดเมาทุกคน ก็อย่างที่พี่แฝดบอกไปนะว่าทุกคน ตอนนี้ เห็ดมันเริ่มจะออกคนก็ เริ่มจะเข้าป่ากันค่อนข้างที่จะเยอะ แต่เราก็ไม่รู้ว่า คนที่เข้ามานะจะเป็นคนดีหรือ คนไม่ดีนะ
ที่ไหนเปล่า
ไหวไหวไหว
ตามมาตามมา
พี่แฝดก็ นำหน้านะ ผมเองก็พยายามที่จะ เดินข้างหลังดูความปลอดภัยให้กับพี่ชายผมด้วยนะ ลมก็ค่อนข้างแรงนะทุกคน <coughs> ลมแรงมากทุกคน หรือ จะมีฝน ตกลงมาแล้วหรือเปล่า นะ เพราะว่าบรรยากาศตอนนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะ ครึ้มเลยนะ ช่วงระหว่างเดินทางนะว่า มันดีแค่ไหนนะทุกคน เดินป่าพร้อมกับบรรยากาศแบบนี้เนี่ย ไม่ค่อยร้อนไม่ค่อยเหนื่อยนะทุกคนถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อย แต่มันไม่เหนื่อยมากนะ
นั่งพักกันไหม
ฮะ นั่งพักก่อนเหรอ ทุกคน ตอนนี้ก็ต้องขอ นั่งพักสักครู่หนึ่งก่อนนะเพราะว่า พี่ชายเองก็พี่แฝดใหญ่ก็ คงจะ
เช้า
เหนื่อยนะ
เมื่อวานเมื่อคู่วันที่จะมาเนี่ยแล้วก็ พอมืดไปช่วยพ่อแม่ขุดหลุมที่ได้มาอยู่ ทำให้กำลังอาจจะน้อยหน่อยทุกคนนะ กินนะเขาก็กินไหม
ทุกคนดูหน่อไม้ดิยาวมากเลย แต่ก็ถ้าเอาไปขายก็คงจะไม่มีน้ำหนักแล้วนะหน่อไม้เนาะสองหน่อเนี่ย ให้ทุกคนเดี๋ยวขอนั่งพักสักครู่หนึ่งก่อนนะถ้าเดินทางต่อจะอัปเดตให้ดูต่อไปทุกคน
คุณพานุจิต
โอเคโอเค โอเคทุกคนตอนนี้ก็ เริ่มเดินทางกันมาต่อแล้วนะ
เห็ดเดี๋ยวเห็ด
พี่แฝดใหญ่บอกว่าพยายามดู รอบๆด้วยนะเผื่อ อาจจะเจอเห็ด ก็ได้ทุกคน ถ้าเจอหมู่หนึ่งนี่ก็ หวานเจี๊ยบเลยนะทุกคน
นี่จะประมาณนี้กูชอบเนี้ยคือ
ใช่
เออแต่น่าจะชอบประมาณนี้ มองไปเห็น มีภูเขาอีกลูกหนึ่งฝั่งโน้น เห็นไหมครับพี่
สวยงามจริงๆนะทุกคนที่ตรงนี้เนี่ย
ต้นไม้สารพัดอยู่บนเขาของนู้น
สวยงามทุกคน แบบที่พี่แฝดบอกเลยนะว่า
สวยมาก
มาถึงจุดตรงนี้ทีไรต้องแวะตรงนี้ทุกทีเลยนะ
สวยไหม
ใช่ไหมบรรยากาศค่อนข้างที่จะ ดีมากๆ
นี่คือธรรมชาติหรือว่าเสน่ห์ ของการเดินป่านะทุกคน อย่างนี้ก็ว่านะใครจะคนไม่รู้ว่ามันจะ เกิดขึ้นทุกคนเดินแบบนี้นะ
นี่ก็ต้นมะกอกป่านะ ต้นใหญ่มาก ต้น สูงมากด้วยนะ
ไม่ไกลแล้ว เย็ดมา
โอเค พี่แฟดใหญ่ก็ อยู่ข้างล่างกันนะ
ไม่ใช่เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรวะใหญ่ นายพรานหรือเปล่า
ทางที่ไอเสียงดัง เสียงมันอยู่ไม่ไกลไอ้ เพราะไม่ไกลมากก็จะถึงห้างนะทุกคนอยู่ประมาณระยะหนึ่ง
ใช่
เสียงมันคนไทยแล้วก็เสียงคุยกันนะทุกคน พี่เสียงไหม
ได้ยินชัดแจ๋วเลยเมื่อกี้นะเต็มสองหูเลย
ต้องย่องดูอะ ต้องย่องดูดิ
เจอไหม เจอนะ
มีคนอยู่ที่ห้างสิ
ฮะ
มันมีคนอยู่ที่ห้างไง
ใช่เหรอ
เออ คนเดี๋ยวผมเปิดกล้อง
เดี๋ยวไป
ไปดูนะว่าเหมือนผมเจอที่ห้างทุกอย่าง
พี่แฝดเจอใครเหมือนอยู่ที่ห้างเลยนะทุกคน บริเวณนั้นอะ
มาพี่ตามมา พี่ตามมาพี่ตามมา
โอเคโอเคไปทุกคน ขอย่องดูก่อนนะว่าเป็นใครทุกคนไป เฮ้ย ใครวะ ผมสองคนก็ เดินมาทางนี้นะเพื่อมาซุ่มดู
เจอไหม
เฮ้ยใหญ่
คนที่อยู่ที่ไหนหรือเปล่า
คุ้นๆว่ะ
เดี๋ยวนี้จะบอกว่า จะบอกว่าจะบอกว่า จะถึงดังยินป่ะ
ไม่ได้ยิน
เฮ้ยไอ้เนาะจิ๊ด น้องจำปาเปล่า
ใช่น้องจำปาใช่
มึงว่าใช่ไหม กับแฟนกับคนใหม่เขาใช่ไหมคนใหม่เขา
ไม่นู่นน่ะ
ไอ้จิ๊ดกูไม่ดีแล้วกูควรเปลี่ยนที่ป่ะ หรือว่าไงหรือว่าไปเอาที่กูคืน
เอาที่คืนที่เราอุตส่าห์สร้างไว้เราจะทิ้งไปแบบนี้ไม่ได้
โอเค
อันดับแรกเราต้อง คุยกับพวกมันให้รู้เรื่องก่อนว่า
คือกูเคยมาเจอที่นี่แล้วแต่ที่นี่ครั้งที่สองก็มาอยู่ที่นี่แล้วก็ไม่เกรงใจพวกกูเลยเหรอวะ ทำนี้ได้ไงวะนี่มัน ก็รู้ว่าพวกกูสร้างอย่างนี้เหรอเขาไม่สร้างนี่เหรอวะกิจใช่ป่ะ
ใช่
มึงไม่ควรทำนี้ด้วย
ทุกคนเป็นภาพที่ผมไม่อยากเจอสุดๆเลยนะ
พอรักกันแบบ พอรักกันแบบว่าอย่างนี้แบบ
ภาพแบบนี้เนี่ย
ที่เราไงดีวะมึงก็ ปล่อยแม่งเถอะอยู่แม่งสองคนเอาปะ
ไม่ได้ดิเราจะเอาของที่ของเราคืนใหญ่เราสร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรา
ผมไม่อยากมีปัญหาไม่อยากให้เสียเลือดนี้เข้าใจปะ
เราก็ไม่ต้องทำร้ายพยายามคุยกับเขาว่าที่ตรงนี้ที่ของเรา
มึงทำได้ป่ะกูทำได้มึงทำได้เปล่า
ทำได้
มั่นใจเหรอ
มั่นใจ
ท่านพร้อมเข้ามาเลยป่ะ เข้าเลยไหมกล้าไหม
ได้ กล้า
ไปดิทุกคนเราไม่ยอมเราจะไล่มันออกนะ เราไม่ยอมนะ อ่ะ เป็นที่ของเราทุกคนนะ
ที่ของเราเราไม่ยอม
ที่มึงไปเลยนำหน้าเลยไปกูไม่อยาก คนมีปัญหาเพราะกูไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจากูลงมือทำเลยกูอะ น้อง
ผมพูดเนี่ยผมมีเหตุผลของผมนะทุกคน
เอาไปไล่ไป น้ำปลา
จำปา
บอกว่าไม่อยากมาที่นี่ไง
เฮ้ย
ให้ใครมาที่นี่เนี่ย
ไม่มา
มึงมาอีกเหรอ ฮะ
ที่ของพวกผมนะ คุณพาจำปาพาใครมาอยู่อย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
อะไรของพวกเองวะ
ที่นี้คงเป็นที่ของพวกกู
พวกมึงดูยังไงเป็นของพวกมึง
พวกกูมาสร้างไว้
เมียกูพามาของเมียกูดิวะ
เฮ้ย เองไม่ควรพูดอย่างเงี้ยว่าไอ้หนุ่มเองเข้าใจคำว่า
มึงเรียกใครมึงวะกูไม่ใช่เพื่อนมึง
มารยาทเปล่าวะ ฮะมารยาทมีเปล่าพี่
กูอายุเยอะกับมึง
ไอคนนี้แหละยาย
อายุเท่าไหร่หรอ
กูจัดการไปรอบหนึ่งละ
คนนี้เหรอกิจ
ใช่ กูไม่ได้ทำขั้นถึง
มึงสู้กูไม่ได้มึงพาเพื่อนมาเหรอ
เสียชีวิตนะ
กิจ
เกตไอ้ชายเกต
ที่อย่าไปทำร้ายเขาเลยเว้ย
ไอ้กระจอก ผู้หญิงที่ไม่เอามึงไง
กูจัดการไปรอบที่แล้วมึงไม่เข็ดใช่ไหม
กูไม่ได้ไม่เคส
มึงเนี่ยเป็นแบบลูกผู้ชายแบบ
พวกมึงลงกู มึงลงกู
ลุมอะไรมึงกูมาคนเดียว
ไอ้พวก จำปาดูไว้นะผู้ชายแบบนี้ สู้ข้าไม่ไหวมันเรียกพวกมารุมข้า
เฮ้ยเอาไงพี่อะพี่เอาจากที่ผมไปดีกว่าเพราะเนี่ยพี่ผมสร้างผมไม่ได้พี่มาอยู่
พูดจา
เป็นที่ส่วนตัวผม
จำปา
มึงไม่สร้างไว้ที่บ้านมึงล่ะมึงมาสร้างในป่าทำไม
จำปา
โง่
พาคนรักของเธอออกไปจากตรงนี้เดี๋ยวนี้
กูไม่ออก จำปากูไม่ไป
พี่ทำไงดีวะ
เฮ้ยพูดดีๆนะเว้ย
พวกข้าแค่มาหลบฝนจ้ะ
ฝน หยุดตกแล้วตอนเนี้ย
ฝนหยุดแล้วออกไปดีกว่าไม่อยากมีปัญหาเพราะพวกเราก็ สร้างกันจะพักกำแรง ถ้าทำเงี้ยใช้กิจจะเป็นยังไงใช้กิจรู้สึกไงดูดิ น่าให้กิจ รู้เลยว่ากังวลแค่ไหนที่ต้องเจอเรื่องอย่างเงี้ย
หน้ามันโง่จะตาย
ปากมึงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ รอ
ก็พอมึงทำอะไรไม่ได้ มึงสู้กูไม่ได้มึงก็เอาคนอื่นเข้ามาเพื่อจะช่วยเหลือมึง
มึงพูดนี่แบบมึงดูดีมากเลยนะ
กูเป็นพี่มันกู มาจะมาพักผ่อนกันไม่ได้มาจะมีเรื่องกับใคร ไม่อยากคุย
จำปา
ไม่อยากใช้กำลังออกไปดีดีกว่านะพี่นะผมขอเถอะผมไม่อยากให้น้องผมต้องมา
อยากจะไปไหม เธอจะไปไหมหรือว่า
เสีย
พูดกันดีๆนะ
จะอยู่นี่
คนพอพี่
พูดกันดีๆไม่ต้องมีการลงไม้ลงมือกันจะดีกว่า
ใช่ ใช่กิจพูดถูก
ไม่อยากให้ใครเจ็บตัวนะ
ใช่กิจ คิดถูกแล้วอย่างเงี้ย
จำปาควร ให้เขาออกจากตรงนี้
เออ
เพราะพวกผมจะมาพักกันตรงนี้นะ
มึงพูดอะไรของมึงวะ มึงสวดอะไรวะชายกิจ
กิม มึงกูว่า
ทำไมเจ้าต้องห่วงด้วยชายกิจ
มึงเขาไปไล่ไปกินไล่แบบ
เฮ้ยออกไป
จริงจัง
ไม่อยาก จะให้มีปัญหากันมากกว่านี้นะ
พวกข้าแค่มาหลบภัยทำไมพวกเจ้าถึงต้องไล่ข้าด้วย
ก็
พวกเขาจะมาพักต่อบอกมันกินพวกเรามาพักต่อเออ
พวกผมจะมาพักต่อไง
มึงพูดเรื่องนี้ว่ากินมึงต้องเข้มแข็งว่าเสียงมึงอะ
ใจดำ
หนักแน่นหน่อย หนักแน่น
ทำไมพวกเจ้าใจดำแบบนี้
มึงก็ไปมึงเหมือนมึงใจอ่อนตอนเนี้ยมึงใจแน่นหน่อยกิน
ก็เพราะมันเป็นแบบนี้ไง
เป็นอย่างงี้อะไรมึง
มันจะจอ เออ เฮ้ยพี่อย่าพูดเยอะพี่ออกจากที่ผมไป
ออกไปซะ
พาคนรักพาเมียพี่อะไรก็ออกไปเลยไปพี่ไป ไม่ต้องพูดเยอะน้องผมคอแห้งหมดละ
ทำมาเป็นขึ้นเสียงใส่กู จริงๆแล้ว มันไม่เก่งหายหรอก มาสองคนคิดว่ากูจะกลัวหรือไง
ไม่ได้บอก
รอบที่แล้วมึงก็โดนกูจัดการไปมึงไม่เข็ดใช่ป่ะ
มึงจะพูดอีกกี่รอบวะ
อย่าพูดให้มึงอายเลยที่มึงโดนน่ะมึงทำอะไรกูไม่ได้อะ
มึง เท่เหรอ มึงพูดมึงสองคนน่ะ ฮะ
เจ้าสิ
ทำอะไรกูไม่ได้ถึงขั้นต้องไปบอกน้องจำปาว่ากูเป็นคนลงไม้ลงมือ
ผมให้โอกาสน้องพี่ด้วยให้มึงก่อนมึงออกไป
ทั้งที่ตัวเองเนี่ยลงมือทำร้ายเขาก่อนแต่ทำร้ายคนอื่นไม่ได้เนี่ย ลูกหมาเอ้ย
มึงไม่พูด มึงหายใจก็ได้ มึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอ ฮะ
บอกมันดิมึงบอกมันกูให้มึงโอกาสนี้มึงบอกมันดิ
กูจะให้โอกาสพวกมึงอีก
เดี๋ยวพวกข้าออกไป
ครั้งนะให้มึงออกจากตรงนี้
เดี๋ยวพวกข้าออกไปเอง
อย่าไปอย่าไปกลัวมัน นี่เหรอผู้ชายที่จำปาเคยรักเคยหลง
มึงจะไปให้ไปวะพี่มึงพูดมากจังวะ
ยาย
ฮะ
ยังไม่ติดว่าจำปาจับมือกูนะ
ไปไม่ไป
มึงจะไปไม่ไป
เฮ้ย พวกมึงรุนแรงกันไปแล้วนะ
ก็ให้มึงออกไปไง
พวกมึงจะต้องรุนแรงแบบนี้เหรอวะฮะ ฮะ จำปาอย่ากลัว
กูถามมึงจะไปไม่ไป
ออกไปได้สักที
กูให้โอกาสมึงอีกทีนึง
หมดความอดทนแล้วนะเว้ย
ไอ้เจ็ดมึงมาตัวตัวกูไหมล่ะ ฮะ
เฮ้ยกินระวังเฮ้ยมึงไม่ไปจริงวะกิดยิงแม่งมั้ง
เอาเลยยาย
ปากดีกูเหรอฮะ
ยายเอาเลย
ปากดีกูเหรอ ฮะจะออกไหมจะไม่ไป ไว้ไปวะ
เฮ้ย
จะออกไม่ออก
พวกมึง
จำปา
จำปาพวกมึงทำให้เมียกูกลัวหมดแล้วนะฮะ
บอกให้ออกไปสักที
เดี๋ยวพวกข้าออกไปพวก
ไปตอนนี้เลย
ข้าขอเวลาก่อน
จะขอเวลาอะไรอีก
จำปาไม่ต้องกลัว
ยังขอไม่พอใช่ไหม
แค่นี้กูถือว่าได้สั่งสอนเต็มที่แล้ว
มึง
พี่ตัวดีพี่
จำไว้
พาเมียพี่ออกไป
มึงออกไปสักทีดิ
กูเจอมึงเมื่อไหร่นะ ว่ามึงตายแน่ไอ้กิจ นะผู้ชายแบบมึงอ่ะสมควรแล้วไม่มีใครเอา
มึงจะออกไม่ออก
จะออกไป จะพูดพลาดอะไรนักหนาวะ
ไปลงไป
ฮะ
พวกมึงถอยออกไป กูจะพาเมียกูลงถอย
มึงลงมาก่อน
ถอย
มึงลงมา
มึงถอยออกไป
มึงลงมาก่อน
มึงถอย
ให้โอกาสมึงลงมา
เดี๋ยวกูให้อากาศมึงนะ รีบไปเลย
แล้วมึงก็อย่ากลับมาที่นี่อีก
แป๊บนึง
จำปา เธออย่าให้ ไอ้ชายนี้มาอยู่ที่ห้างของข้าอีก
มึงพูดมึงไม่มีแรงแล้วไอ้ควายลงมาจะไป
อย่าพูดเยอะพี่พาคนรักพี่ไปที่อื่นเลยไป ก่อนที่ผมจะเอาของจริงมาเล่นกับพี่
แค่พูดยังไม่มีแรงมึงจะสู้อะไรกูได้วะ
เมื่อกี้ผมขู่พี่เฉยนะผมไม่เอาจริงนะ
ฮะ ลงมาจำปา
ผมถือว่าผมเกรงใจน้องจำปาที่เราเคยรู้จักกันมานะ
เดี๋ยวแขนมึง
ลงมา
เจ็บ ปากแจ๋วนะ เอาไงกับมันดีวะ
มันก็โดนกูสั่งสอนไปแล้วแล้วมันเนี่ย
ไป แล้วมึงได้เจอกูแน่
มาทำร้ายกูก่อนนะ
เฮ้ย เชี่ย
ไป
มันมาทำร้ายกูก่อน
ไปเลย
แต่มันเนี่ยไปบอกน้องจำปาว่ากูเป็นคนทำร้ายมัน
ใช่เหรอ มันเจ้าเล่ห์ใช่ไหม
มันเอาดีเข้าตัวอย่างเดียวเลยนะ
เอางี้ เดี๋ยวดูให้ความชัวร์ก่อนว่ามันจะไปหรือเปล่า ถ้ามันไม่ไป กูค่อยไล่มันให้เต็มที่แล้วก็เอาของจริงเล่นแม่งเลย นะไป
ไป
กูจะเดินทางนู้นทางนี้มีน้ำ
มึงรีบไปนะ มึงรีบไปเลย เฮ้ยกิจอย่าไปทำเขานะให้เขาเดินไปครับ มึงรีบไปนะ กูรู้มึงเก่งกูรู้มึงหล่อแล้วน้องจำปาถึงเลือกมึงไง
ไป
น้องกูไม่หล่อไงน้องจำปาถึงไม่มอง น้องกูแม่งคนดีอ่ะเออ คนดีมันสู้ความหล่อไม่ได้เหรอวะ เฮ้ยกินระวังกินระวัง
ทำอะไรกูไม่ได้หรอกของแค่เนี้ย ไอ้กระจอก
ไปนะ
โอ้ย
ปากแจ๋วชิบหายเลย
มึงเจอกู
อย่าให้มึงหลุดมาคนเดียวนะ
มึงเจอกูแน่
กูไม่ไว้ชีวิตมึงไว้แน่
มึงจำกูไว้
ไปกินพอ
มึงชื่ออะไรวะมึงบอกมาดิ
กูกล้าแห่งเมืองตะบง
เจ็ดช่างแม่งครับไม่ต้องสนใจทุกคน
ไปทุกคน
วันนี้ผมหัวเสียนะเจออย่างนี้ที แหมมาเสวยสุขมาพอดรักกันที่ห้างแบบว่าไม่เกรงใจเจ้าของห้างนะอย่างผมมาเจอครั้งหนึ่งแล้วผมเตือนแล้วอย่ามาที่นี่อีกนะที่เคยเจอเขาอ่ะ
เจอแบบ
แต่ยังมานะกิจคิดดูดิความหน้าด้านคน
แม่ง
ช่างมันเถอะทุกคน
ไป
เราถือว่าทำบุญให้พวก
ไม่มีที่อยู่
เหลือขอ มาคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวต่อคลิป2ให้แล้วกันนะเราจะปิกนิกแคมปิ้งนี่กันคลิปนี้ถือว่าหัวเสียมากก็พาพี่ FC มาเจออย่างนี้ก็ขอโทษด้วยจริงๆนะ
เป็นภาพที่ไม่อยากเจอนะแต่ต้องมาเจอแบบนี้ก็
แต่ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจที
เสียความรู้สึก
น้องผมเสียใจมากก็ยิ่งมาเจอยิ่งเสียใจหนักเข้าไปอีกแต่ผมพยายามทำให้น้องเข้มแข็งคือ ทำให้น้องอย่าใจอ่อนเพราะเรื่องแบบนี้ผมพยายามทำให้น้องแบบรู้ว่าสิ่งที่ควรที่เกิดขึ้นแบบนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราอ่อนแอลงอย่าไปฟังอย่าไปสนใจใส่ใจให้เด็ดขาดมา
ได้ยะ
ขอไปคลิปลาก่อนทุกคนแล้วก็จะขอพักผ่อนก่อนทุกคนนะไว้เจอกันคลิป2สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีครับ